1เลยเล่นกลับมาหาจุดที่เบรกขึ้นไปนะคะ ทีนี้มันจะมี 2 ออเดอร์นะ2ออเดอร์1นะคะ วันนี้เนี่ยกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับ All Forex Academy เครื่องมือครบจบทุกการเทรดนะคะ แล้วก็สิ้นปีนี้เราจะมีให้เรียนฟรีถึง 100 คอร์สนะคะ แล้วก็จะมีอัปเดตคอร์สเรื่อยๆที่หน้าเว็บไซต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอีบุ๊กบทความหรือว่าคอร์สที่ทุกคนต้องการเรียนนั่นเอง ก็จะมีทั้งคอร์ส basic พื้นฐาน แล้วก็คอร์สที่เป็น Advanced นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยที่ใช้ MT4 MT5 ยังไม่เป็น หรือ Trading View ตัวนี้เนี่ยใช้ยังไม่เป็นนะคะ ในคอร์สเนี่ยก็จะมีสอนอย่างละเอียดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพบกันใน topic ที่ว่ากราฟพุ่งไปไกลเราต้องทำยังไงนะคะกราฟพุ่งไปไกลคือหมายความว่ายังไง หมายความว่าแบบนี้นะคะ คือกราฟเนี่ยพุ่งไปไกลเห็นไหม อยู่ๆเนี่ยมันแบบบินขึ้นไปเลยกราฟพุ่งไปไกลแบบนี้เราต้องทำยังไงนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามันก็มีหลายตอนอยู่ที่มันพุ่งไปพุ่งขึ้นหรือพุ่งลงนะคะอันนี้เป็นพุ่งขึ้น อันนี้เป็นพุ่งลงนะคะบางคนอาจจะใช้คำว่าเข้ามาในตลาดใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่ชินกับเหตุการณ์พวกนี้นะคะ เราก็จะไล่ราคากัน ไล่ราคาในตรงนี้นะคะ ไม่ใช่แบบ follow นะ เราจะไม่ follow กันส่วนมาก เราจะแบบเฮ้ย เราจะตบสวนสวนสวนอย่างนี้นะคะทีนี้ใน case study ที่กราฟพุ่งแบบนี้นะคะ เราต้องทำยังไงในการเทรดนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ฟังในกรณีที่กราฟขึ้นแบบนี้ยกตัวอย่างเป็นขาขึ้นก่อนนะคะ ในกรณีที่กราฟขึ้นแบบนี้นะคะขึ้นปั๊บแบบนี้นะคะ แล้วก็เบรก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 แบบนี้นะคะ ทีนี้ในกรณีที่เป็นขาขึ้นนะคะ เราจะมาพูดถึงในการเข้าเล่นเลย เราจะเข้าเล่นยังไงนะคะยกตัวอย่างนะคะ ขึ้นก็คือพอขึ้นไปแบบนี้ และมันก็จะมีจุดเบรกของมันนะคะ จุดเบรกทีนี้เนี่ยเขาจะสร้างอะไรคะ ก็คือแนวต้านในจุดจุดนี้ถูกไหมคะเขาก็จะสร้างแนวต้านในจุดจุดนี้ ทีนี้จุดที่เราเข้าเล่นเนี่ยจะเป็นจุดไหน ก็คือจุดนี้นะคะ จุดที่เขาทะลุจากแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปนะคะทีนี้คำถามก็คือ 1 เราก็ต้องรอกราฟกลับตัวไหม หรือ 2 เราจะเข้าเป็นแท่งเพียวๆเลย อย่างเช่นอยู่ๆพุ่งขึ้นไปปุ๊บ เราเข้าเทรดเลย ได้ทั้ง 2 แบบนะคะ หลักการนี้จะวางออเดอร์การเทรดแบบ martingale อย่างเช่น กราฟพุ่งขึ้นไปตรงนี้ปั๊บ sell ไม้ที่ 1 นะคะ แล้วก็ดีดขึ้นไปอีกนะคะดีดขึ้นไปอีกจะเป็น sell ไม้ที่ 2 นะคะทีนี้ ง่ายๆเลยนะคะ คือพอมันขึ้นต่อเนื่องเนี่ย มันก็จะมีกรอบเบรกอยู่ตรงนี้ คนเนี่ยจะไป sell กันอยู่ตรงนี้เยอะ ซึ่งในตรงนั้นนะคะ เราจะไม่เล่นเพราะอะไร เพราะตลาดเนี่ยมันยังไม่ได้หมด volume นะคะ ก็ต้องรอมันทะลุขึ้นไปก่อนแล้วเราค่อยมาเล่นโซนนี้นะคะ โซนที่มันทะลุจากกรอบตรงนี้มา หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ sell sell เป็น 2 ไม้เห็นไหม ทีนี้หลักการการเก็บคือยังไงนะคะ มันเป็นการเทรดแบบ martingale martingale ยังไง แปลว่าวาง 2 ออเดอร์นะคะ เห็นไหมเนี่ย ทีนี้เนี่ยคำถามคือห่างในระยะจุดที่เท่าไหร่ที่จะเข้าเทรดจากด้านนี้คำตอบนะคะสำหรับทองคำนะสำหรับทองคำ 2,000 จุดนะคะ 2,000 จุดถึง 3,000 จุด ออเดอร์นี้ก็จะห่างกัน 1,000 จุด ออเดอร์แรกจากตรงนี้ไป 2,000 จุด และออเดอร์ที่ 2 นะคะ จากตรงนี้ไปถึงตรงนี้ 1,000 จุดนั่นเองนะคะอ่ะและทีนี้การเก็บของเรานะคะ การเก็บของเราเนี่ยเก็บได้ยังไงนะคะการเก็บของเราก็คือ 1 เลยเล่นกลับมาหาจุดที่เบรกขึ้นไปนะคะ ทีนี้มันจะมี 2 ออเดอร์นะ2ออเดอร์1เลยคือเก็บออเดอร์นี้ออเดอร์ที่แบบบวกน้อยที่สุดเนี่ยก็คือออเดอร์แรกถูกไหมคะ มาปิดในจุดตรงนี้ เราก็จะเห็นว่าเอ้ยออเดอร์นี้เนี่ยปิดมาจุดตรงนี้ได้ทั้งหมด 2,636 จุดนะคะ และออเดอร์ที่2นะคะที่เราจะปิดก็คือจุดนี้ลงมาในจุดนี้นะคะ กลับมาเบรกในกรอบที่เขาขึ้นไป โซนนี้นะคะก็คือเขาเรียกว่าโซน smart นะคะโซนที่ทำราคาเป็นกรอบไว้นะคะก็คือขยับลงมาอีกตรงนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเก็บตรงที่ทะลุต้านไปพอดีอ่ะตัวนี้ก็จะบวกอยู่ประมาณ 5,000 จุดนะคะอ่ะยกตัวอย่างให้ดูเลยเป็นเคสใกล้ๆนะคะ เคสใกล้ๆเนี่ยก็คือตรงนี้อ่ะกราฟพุ่งขึ้นมาปุ๊บเบรกกรอบนี้ เบรกทะลุขึ้นไปปุ๊บเป็นจุดที่เราเข้า sell แล้ว จุดแรกกลับลงมาเก็บตรงนี้นะคะ และจุดที่ 2 เก็บอยู่ในจุดตรงนี้นะคะอ่ะเป็นเคสที่ยกตัวอย่างให้ดูแบบนี้ อันนี้ก็จะเห็นเป็นทั้งตัวเลขที่คำนวณให้ดูนะคะอ่ะทีนี้เรารู้แล้วว่าเอ้ย TP เนี่ยมันคืออะไรนะคะ TP ของเราเนี่ยเราตั้งยังไงเราเก็บยังไงนะคะ เดี๋ยวทีนี้พอเรารู้การเก็บ TP และแล้วก็การคำนวณเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหลักการการตั้ง SL ว่าตั้งยังไงนะคะอ่ะตั้งแบบนี้นะคะ จากออเดอร์นี้ขึ้นไป 1,000 จุด ใช้คำว่าแค่ 1,000 จุดนะเพื่อนๆและออเดอร์นี้นะคะออเดอร์นี้จะเป็น 2,000 จุด เพราะอะไร เพราะออเดอร์นี้กับออเดอร์นี้ห่างกัน 1,000 จุดนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ สำหรับการเล่นนะขาขึ้นเวลากราฟพุ่งไปไกลๆ อย่าไปไล่ราคาที่เอ้ยมา sell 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 เพราะอะไร เพราะเราจะใช้ความรู้สึกกัน เราใช้ความรู้สึกกันเอ้ยเดี๋ยวมันจะลงนะคะ หรือว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะแบบลงแล้วเพราะอะไร เพราะมันขึ้นมาเยอะแล้วอ่ะทีนี้เคสที่เขาเรียกว่าตัวนี้นะคะ เป็นเคสที่เข้าตามหลักการตรงนี้ก็มีให้เห็นนะคะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเคสที่มัน error นะคะ เคสที่มัน error ก็มีก็คืออยู่ใกล้ๆกันเลย ตลาดขึ้นมาวันนี้เห็นไหมเยอะมากๆนะคะ ใช้คำว่าเยอะมากประมาณ 13,000 จุด และเขาได้ทำการเบรกอยู่ที่กรอบนี้เบรกอยู่ที่กรอบนี้ หลักการของเราก็คือทะลุขึ้นไป 2,000 จุดถึง 3,000 จุดถูกไหมคะ2,000 จุดถึง 3,000 จุดก็คือ วัดจากตรงนี้ต้านนี้ไปปุ๊บ 2,000 จุดก็คือตรงนี้ 3,000 จุดก็คือตรงนี้นะคะ และก็วัดไปอีก 1,000 จุดตรงนี้ชน SL พอดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นว่าเคสที่ใช้คำว่าเคสที่ error นะคะ แปลว่าถ้าเราเข้าเทรดในตรงนี้ เราก็จะ loss ไปนะคะ ทั้งหมดรวมแล้ว 3,000 จุด ถ้า 0.01 เราจะเสียไปทั้งหมด 30 เหรียญนั่นเองนะคะ แต่ถ้าในกรณีเป็นเคสที่ได้ เป็นเคสที่ได้ก็จะได้ 20 เหรียญบวกกับ 50 เหรียญนะคะ ก็เป็น 70 เหรียญนะคะ RR เนี่ยถ้าเทียบแล้วก็เป็น 1 ต่อ 2 นั่นเองนะคะ เพราะใช้คำว่าเพราะทุกการเทรดเนี่ย 50 50 เสมอนะคะ ไม่มีการเทรดไหนที่ 100% โดยตรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เพื่อนๆ Money Management ให้ดีนะคะแต่ว่าท่านี้มันก็ใช้ได้ถึง win rate เนี่ย 80% เลยก็ว่าได้นะคะอ่ะทีนี้มาดูเคสขาลงกันดีกว่านะคะ เคสขาลงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ราคามีการทุบลงมาในจุดนี้อ่ะอยู่ที่ 13,000 จุดทีนี้กลับไปนะคะ ราคาไปเบรกอยู่ที่กรอบนี้เห็นไหมราคาไปเบรกอยู่ที่กรอบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีซะหน่อยอ่ะเบรกกรอบนี้เสร็จนะคะ เราจะเห็นว่าเอ้ยจากราคาไส้ตรงเนี้ยอ่ะที่มันทะลุมาเนี่ยเท่าไหร่อ่ะวัดมาอ่ะ2,000 แล้วอ่ะหลักการแรกนะคะที่เราเข้าเล่นเนี่ย 2,000 จุดนะทะลุมาจากตรงนี้เนี่ยมาถึงตรงนี้เนี่ย 2,000 จุดเนี่ยเห็นไหม2,000 จุดเราก็แปลว่าอะไรคะเข้าเล่นได้แค่1ออเดอร์เท่านั้นนะคะ แต่เคสนี้มันเป็นเคสที่เข้าได้2ออเดอร์นะคะ อันนี้เข้าได้แค่ออเดอร์เดียวเท่านั้น ถ้าในกรณีออเดอร์เดียวนะคะ ก็เราก็จะเล่นแบบนี้ค่ะ คือตั้ง SL ไปเลย 1,000 จุดได้ออเดอร์เดียว ปุ๊บ1,000 จุดนะคะ พอเข้าแล้วกราฟมันม้วนแบบนี้ นะแต่ถ้าสมมติเคสนี้เนี่ยมันเป็นเข้าแล้วปุ๊บกราฟมันเบรกอยู่ข้างบนด้วย มันก็เลยได้ไม้ที่2นะคะ แต่เคสนี้ปุ๊บมันเข้าแล้วมันม้วนนะคะใส่ SL ไป 1,000 จุดพอนะคะ หรือว่าใครเนี่ยกลัวแรงสวิงของกราฟนะคะ กลัวแรงสวิงของกราฟก็ใส่เป็น 2,000 ก็ได้ ทีนี้เล่นกลับไปหาจุดที่เบรกลงมา จุดที่เบรกลงมาคือจุดนี้นะคะ 2,000 จุด แปลว่าการเทรดรอบนี้เท่าไหร่คะ RR 1 ต่อ 2 นะคะRR 1 ต่อ 2 นะคะในรอบนี้เห็นไหมเนี่ยเคสทะลุมันจะมีอย่างเช่นเคสที่ Error ก็มีเคสที่ Error ก็ได้ยกให้เพื่อนๆดูและก็จะเป็นเคสของตัวนี้ที่ Error นะคะ และเคสนี้ก็เป็นการเข้าตามหลักการนั่นเองนะคะ และเคสนี้ก็เป็นเคสที่ได้ออเดอร์เพียงไม้เดียวเท่านั้น เห็นไหมว่าทุกๆเคสเนี่ยมันสามารถแบบเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เทคนิคนี้นะคะ ใช้คำว่าทะลุรับและทะลุต้านลงมานะคะ ให้เพื่อนๆจดบันทึกในการเทรดทุกๆ ครั้งด้วย เพื่ออะไร เพื่อเขาเรียกว่าเพื่อให้รู้นะคะว่าเราผิดพลาดตรงไหน และเราต้องแก้ไขตรงไหนในระบบการเทรดของรอบๆนี้นะคะซึ่งการเทรดทุกๆ ครั้งนะคะ อย่างที่ย้ำไปว่ามันเป็น 50-50 เสมอ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า รอบไหนจะ win 100%รอบไหนจะ loss บางทีเนี่ย checklist มันเข้าหมดแล้วนะคะ มันก็มีเคสที่ error ทุบหนักๆหรือว่าบินหนักๆได้เช่นกันนะคะอ่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่กราฟพุ่งไปไกลเราจะเข้าเล่นได้ยังไงนะคะ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ หากเพื่อนๆสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาถามกันได้เลยนะคะ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ